ทำท่าเหมือนเขาสิทำท่าปิดตา
เฮ้ย เฮ้ย
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่นิวยอร์กนะครับ หลังจาก celebrate วันเกิดแม่แล้วก็ครอบครัวนะครับในช่วงเวลาที่เราอยู่ที่นี่นะครับ ก็ใช้ให้มันคุ้มตอนที่เราจะกลับเมืองไทยไปหาเพื่อนแล้วก็ไปคุยเรื่องเพลงเรื่องอะไร แล้วก็เปิดหูเปิดตาให้เด็กๆเขาได้ experience New York City
Click the notification bells to see new videos.
ภาษาไทย let's go.
อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้เห็นวิดีโอใหม่ของพวกเรานะคะ
แล้วข้างหลังนั่นคืออะไรคะ มีหม้อหุงข้าวทำไมคะคุณพ่อ
We have to have our Thai food ต้องมีข้าวบางที
ก็เราพยายามไม่ออกข้างนอกเยอะทำกับข้าวทานกันเนาะ
Yeah. ใช่ ก็เอาของมาจากบ้านแม่ซะส่วนใหญ่
การเดินทางครั้งนี้ของบ้านเรานะคะ เป็นการเดินทางที่มากันแค่ 4 คน ไม่มีใครช่วย <laughs> ไม่มีแม่บ้าน ไม่มีใครทั้งนั้น และเป็นอพาร์ตเมนต์ใหม่ จะต้องเริ่มสู่การ
ซักผ้ารีดผ้าล้างจานทำกับข้าวเลี้ยงลูกทำงาน
อีกเยอะมาก แล้วก็มีลิง2คน
No, not a link. This guy is a link.
แต่ daddy เขาบอกว่าหน้าที่การซักผ้าจะเป็นของ daddy right?
มาถึงในเมืองแล้วนะครับ หลังจากขับรถมาเกือบ
เท่าไหร่กี่ชั่วโมง
6 ชั่วโมงครับ วันนี้รถเยอะหน่อยนะครับ
Daddy, what's bad? Is the bathroom. This is the bathroom right here.
มีอ่างด้วย
The bathroom. ตรงนี้ก็เข้าเป็นครัว
Did you see that? เราเห็น Empire State จากตรงนี้ นี่ นี่ไง
นี่ไงบุ๊ก
อ่ะ เพลงมาค่ะ เพลงมา
New York, concrete jungle and things are made of. There's nothing you can do. You're in New York.
11th anniversary wedding, and this is our date.
Yep.
Look at the beautiful, because you light up my life, baby, just like Times Square.
เราผ่านอะไรมามากมายด้วยกัน ถึงแม้ว่าเส้นทางนั้นจะสูงชันตราบใดที่มีกันไม่มีวัน without you, no way without you.
เพราะวันและเวลาเดินเร็วยิ่งกว่าฝัน บางทีก็มองข้ามความสำคัญ แต่เราไม่มีวันเดินทาง without you. No way without you. No way without you. No, no, no. No way without you. No way without you. No way without you.
นี่เดี๋ยวหันให้ดูนะคะ วันนี้นะคะ ครบรอบ 11 ปีของ
มามีแต่งงานกับ daddy
กับ daddy โดยยังไม่มีเด็กสองคนเลย daddy ก็พามาที่นี่ค่ะ
Drive around the block. BTS.
Boom.
11 ปี
I said to not do.
Back home.
11 ปีแล้วมีอะไรนั่นน่ะ
11 ปี 1 1 Twins.
Twin.
It's no longer me and Nana have dinner. It's me and Nana and the kids.
ใช่ แต่ว่าจริง ๆ วันนี้ก็วุ่นวายกับบ้าน เพราะว่าเพิ่งเข้าวันแรก จริง ๆ แล้วเราก็แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว
มีความสุขจริงไหม
มีความสุข
ได้ของขวัญนะ
complain นิดหน่อย
เป็นเรื่องปกติครับ
เป็นให้มันเป็นธรรมชาติไป
ใช่
ถ้าไม่ complain เลยมันจะดูแบบราบรื่น
มันจะทุกอย่างมันจะดู
ใช่ ทุก anniversary ก็จะต้องมีแบบ complain บ้าง
ทุกอย่าง anniversary ต้องมีการเถียงกันบ้าง มันจะได้รู้ว่ายังรักกัน
ถึงบอกว่าเออไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องทำอะไร แต่ก็จะเป็นไง ก็จะโดนนิดนึงแหละ
ใช่
นิดนิดหน่อยหน่อยๆพอเป็นพิธีไม่งั้นมันจะจำไม่ได้ว่ามันเป็น anniversary มันจะราบรื่นอย่างเดียวไม่ได้
Look at the lights up.
แล้วก็ anniversary ปีนี้ไม่มีอะไรเลยนอกจากของขวัญและมาพามา Times Square
Yes, and อยู่ด้วยกัน
แล้วก็อยู่ด้วยกันใช่ไหมคะ
Because it's our anniversary every day.
ใช่แล้ว
ระวังระวัง
I love you.
Love you too.
I love you more. ไหนรักกันหน่อยกอดกันหน่อยคู่หลังอะเร็ว <laughs> ทะเลาะกันทุก5 นาที I love you.
Love you.
The next day.
ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ Brooklyn Museum นะครับ พอดีมันมี KAWS Exhibition ครับ so วันนี้พาเด็กๆไปเดินเล่น Museum Brooklyn Museum. Let's go.
So please keep your mask on. Let's keep each other safe.
โอเค
Let's go.
Actually, guys, yeah, remember that. Even if you're not vaccinated.
อือหือ Let's go. โอ้โห โอ้โห ใหญ่มาก มีเวลาแค่ครึ่งชั่วโมง
ตอนนี้นะครับก็ถึงข้างหน้า exhibition แล้วเราไปดู Paul's Watch Art ครับรูปนี้นะครับของ Pharrell นะครับ Pharrell มีตั้งหลายรูปที่อยู่ในนี้ครับ
หนึ่งในนั้นก็คือรูปนี้ โอเค หนึ่ง สอง
ซื้อไว้ที่บ้านอันหนึ่งได้ไหม
ไม่ค่ะ
ทำท่าเหมือนเขา ทำท่าปิดตา อยากได้ซื้อไว้ที่บ้านเต็มเลย
อยากได้ อย่าได้อยากเลย daddy เอ้ย และแล้วคุณพ่อ What daddy say? เราก็ได้ของติดไม้ติดมือกลับมา แต่ว่าภารกิจต่อไปของเราคือ
ไปเดินเล่น on the Brooklyn Bridge ตอนนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปเดินบน Brooklyn Bridge นะครับ ให้ไปดู skyline แล้วก็ไปดูวิวของ Manhattan แล้วก็เดี๋ยวย้อนกลับมาดูวิวของ Brooklyn นะครับ Let's go.
นี่สะพานอยู่ข้างหน้านู้นเลย ถ้าเราเห็นนะคะ มันจะมีเลนให้เดินก็คือ1เลนเลนนี้ แล้วก็เลนนี้ก็เป็นเลนจักรยาน ก็มีที่คนมาจากฝั่งแมนฮัตตันเข้ามาที่บรูคลิน แล้วก็เรามาจากบรูคลินออกไปแมนฮัตตันใช่ไหมคะพ่อกำลังบอกว่าอัลบั้มแรกของพ่อเหรอคะ
ใช่ ถ่ายบนเนี้ย ถ่ายบนสะพาน Brooklyn Bridge นั่นแหละ
กี่ปีแล้วน่ะ เล่าสิ
21 ปี
โอ้โอ
เมื่อ 20 ปีที่แล้วไทเทเนียมถ่ายปกอัลบั้ม Thai Rider ที่แบบถ้าใครมีซีดีนะครับ แผ่นหลังนะครับหันไม่หา World Trade Center แต่ World Trade Center มันล้มไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มี The Freedom Tower
อ้าวในที่สุดเราก็ได้เดินข้ามสะพานบรูคลินแล้วนะคะ
อากาศดีมากครับ ไม่ร้อนมากแล้วก็ได้ดูพระอาทิตย์ตก
ใช่
สวยมากเลยครับ
แล้วก็วันนี้เด็กๆก็เดินได้สำเร็จนี่ อยู่ที่ไหนก็ต้องเดิน
The next day.
ครับเราจะมานิวยอร์กแล้วไม่กินนิวยอร์กพิซซ่าไม่ได้นะครับบรุกลินเขาชอบกินพิซซ่ามากๆบีน่าก็ชอบกินพิซซ่ามากๆ แล้วมันเป็นอาหารที่แบบง่ายมากสำหรับคนนิวยอร์กนะครับ ซึ่งเราก็ไป search ดูในเว็บไซต์นะครับ The best pizzerias in New York เขาอยู่มาตั้งแต่ 1981 ชิ้นของเขาจะใหญ่มาก Let's go.
โอ้โห ใหญ่มาก ใหญ่มาก โอ้มี spicy ด้วย อันนี้ไก่ อันนี้ชีสแบบล้วนๆอ่ะ โอเคหนูเอาอันนั้นนะ โอเค พี่บุ๊กเอาอันไหนครับ เอาเหมือนกันเลยเหรอ ไม่ชิมแตกต่างกันหน่อยอ่ะ อ๋อ จะกินเหมือนกันนะ โอเค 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 ราคานะคะ 4 ชิ้น 16 เหรียญ รับเงินทอนหน่อยค่ะพี่บี
ครับ ตอนนี้ก็ซื้อมาแล้วนะครับ You ready?
Yeah.
Are you hungry? Boom. All right, that's yours.
Me?
เอาหน้ากากออกก่อนไหม
โอ้
โอ้โหเป็นไงคะคุณ
So I'm gonna try it.
อืม
Mm. Oh.
มันถือแบบ ฮะบุ๊กใหญ่เท่านั้นเหรอ หรือเล็กกว่า
อืม
บรูคเล็กกว่านี้อีก That first bite, right?
อืม นี่ค่ะ บอกพิกัดให้นะคะ Coronet Pizza
อิ่มไหม
เป็นไงคะ เฮ้ย เฮ้ย เมาพิซซ่า
โอ้ย
เมาพิซซ่า
บุ๊กขึ้นไม่ได้แล้วครับ
มันมีว่าแบบนี้ไม่ไหวแล้ว ผ่านไป 3-4 ชั่วโมง
โอ้บุ๊กเมา
ใช่ คือตอนแรกจะไปกินพิซซ่าอีกที่หนึงแต่ตอนนี้มันอิ่มมาก
โอ้
แล้วก็เด็กๆปวด Yeah ปวดทั้งคู่เลย so we gonna close for here.
อืม ใช่ ค่ะ
เดี๋ยว EP หน้าจะเจอกันใหม่
บาย